คนรอรถรอเรือกันสิไปนู่นนะ ขึ้นเหนือลงใต้เนี่ย เรือผู้โดยสาร ฝั่งที่เขาไปทางส่วนเขตนี้จะเป็นเขตของหนาโรงพยาบาลรามพี่น้องครับ เอาออกถนนเนี่ยออกไปศรีนครินทร์ออกไปถนนลาดพร้าวมินบุรีได้หมดเด้อถนนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ก็เป็นนี่แหละหนาโรงพยาบาลรามคำแหง เป็นแถวนี้พี่น้อง โรงพยาบาลรามคำแหงโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งเนาะ คือว่าเราออกมาจากออกมาจากยังไง รถร้ายพี่ กราบสวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้มาพ้อกันแล้วพี่น้องกับช่องพ่อบ้านลาวแม่สาวไทยพี่น้องเอ้ย คือเมื่อนี้พ่อบ้านลาวได้มีโอกาสมาที่ถนนรามคำแหงเนาะพี่น้องเนาะได้เอา รถถีบเข้ามาซ่อม ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเมืองว่าถนนรามคำแหง มีหยังเปลี่ยนไปบ่ซุมื้อนี้มี เฮ็ดทางใหม่หยังใหม่บ่ก็เลยได้เวลาโอกาสมาถ่ายให้พี่ให้น้องเมืองเนาะ ระหว่างรอ เขาซ่อมจักรยานแล้วเพราะว่าลาวมาเห็นแล้วก็คือถนนส่วนมากรามคำแหงยังเป็นคือเก่าพี่น้องการก่อสร้างการหยังยังบ่มีเนาะถนนก็ยังแบบมาตรฐานเดิมคือเก่า เหมือนพี่ที่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องอืม มาเหมือนกันเลยพี่น้องว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปบ่เนาะ คือเก่าพี่น้อง ก็อันนี้คือรามเด้อน้องหน้าราม พี่น้องคนลาวบ้านเฮาอาจสิเคยได้ยินว่าหน้ารามรามแหงรามคำแหงขึ้นนี่พี่น้อง ที่พ่อบ้านลาวมาถ่ายเมืองนี่แหละอันนี้คือหน้ารามพี่น้องเอ้ย แห่งหนึ่งเนาะ เห็นบ่นี่ พี่น้องเห็นแต่ในตึกนี่ จะพาพี่น้องมาย่างเล่นที่ ถนนรามเด้อพี่น้องเด้อรามคำแหง โอ้ลุงนี่ขนาดเพิ่นอยู่นะ เห็นยางแถวลาดพร้าวถึงมายางเจอนี่ เดินไกลเหมือนกันนะลุงนี่ <laughs> โอ้โห พี่ละพี่น้องคือเขต ย่างไปย่างมาก็สิฮอดสนามกีฬาได้เด้อพี่น้อง <laughs> นี่เข้าไปเมืองมาเนี่ยเนาะอยู่แถวนี้ก็สิเป็นนะถ้าย่างไปสักน้อยหนึ่งขึ้นไปสักน้อยหนึ่งประมาณเดือนนี้จะเป็นสนามกีฬาสนามราชมังแล้วพี่น้อง อันนี้คือ นี่แหละถนนรามคำแหง ก็ยังคือเก่าเนาะ รถยังหลายคือเก่า ส่วนเขตนี้จะเป็นเขตของหนาโรงพยาบาลรามพี่น้องครับ เอาออกถนนเนี่ยออกไปศรีนครินทร์ออกไปถนนลาดพร้าวมีนบุรีได้หมดเด้อถนนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ก็เป็นนี่แหละหนาโรงพยาบาลรามคำแหง เป็นแถวนี้พี่น้อง โรงพยาบาลรามคำแหงโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งเนาะ คือว่าเราออกมาจากออกมาจากยังไง รถหลายพี่น้องแถวนี้กรุงเทพรถหลายทุกแห่งแหล้วเนาะ เอ่ออันนี้เป็นเขตหนึ่งคือหน้าโรงพยาบาล ราม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกแห่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็เป็นตลาดนะ ตลาด อันนี้ก็เป็นชุมชนนะจ๊ะนี่เข้าไปนี่คนหลายในโรงพยาบาลรามพี่น้อง รถขาออกขาเข้า ฟุตบาทแถวนี้เขาก็จะประมาณนี้เนาะ อืม อันนี้คือซอย รามคำแหงแปดสิบเอ็ดเนาะถ้าเฮาตรงไปนี่พี่น้องลงปื๊ดนี่เลยนี่ก็สิออก ลาดพร้าวร้อยสามสิบเพราะว่า ซอยนี่เป็นถนนที่เชื่อมต่อกันได้เนาะพี่น้องเนาะส่วนที่เราเห็นแถวนั้นจะเป็นโรง โรงแรมพวกโรงแรมพวกอ่าบาลอนบาบัวพวกนั้นพวกคนจีนคนหยังอยู่หลายแถวนี้พี่น้อง อันนี้คือเฮา จบอ่ามาให้เมืองรามคำแหงเลยพี่น้องเด้อตอนหน้าเฮาสิ กลับแล้วก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง อ่าร้อยสามสิบจาก หน้ารามแปดเอ็ดไปถึงลาดพร้าวร้อยสามสิบ มันสิแตกต่างกันบ่พี่น้องเนาะ เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาขอปั่นรถขึ้นสะพานนี่เลยเฮาสิปั่นรถขึ้นสะพานนี่ปั่นจักรยานนั่น ไป อันนี้พ่อบ้านลาวก็อยู่เทิงสะพานพี่น้องสะพานเฮาขี่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย ลองเห็นอยู่เนาะ คนล่อรถล่อเรือกันสิไปนู่นนะ ขึ้นเหนือลงใต้เนี่ย เรือผู้โดยสาร ฝั่งนี้สิเขาไปทาง อ่า ประตูน้ำพี่น้อง ส่วนอีกฝั่งนี้เขาออกไปทางลำสาลีทาง ตะวันนาทางเฮ็ดงานนำพี่น้องเนาะ ส่วนไม่นี่จะออกร้อยสามสิบแล้วพี่น้อง อ่ะจังได้ประมาณลาวก็ไม่เมืองประมาณความสวยงามประมาณเสาๆเนาะพี่น้องเนาะจังได้ขอตัว ลาบแล้วเด้อพี่น้องเด้อคือเก่าเด้ออยู่ดีมีแฮงหมดสุขทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ประมาณลาวได้เด้อพี่น้องเด้อจังได้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีและสบายดีครับ